สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดพักผ่อนวันอาทิตย์นะครับ วันสบายสบายแบบนี้ทางทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาครับ เราก็มีเรื่องราวแบบสบายสบายมาให้ได้ดูกันครับ เป็นโครงการโคกหนองนาของทัพเรือภาคที่สองสงขลานะครับ ซึ่งเป็นเกษตรแบบผสมผสานตั้งอยู่บริเวณหัวสนามบินภายในทัพเรือภาคที่สองสงขลานั่นแหละครับ มีการทำเกษตรแบบผสมผสานเกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ก็แล้วแต่จะเรียกครับ มีอุโมงค์ผักครับทั้งเมลอน ดูสิครับ ลูกอวบๆสวยๆทั้งนั้นเลยครับ จุดนี้นี่เป็นอุโมงค์ผักครับ มีทั้งเมลอน ส่วนนี้ก็เป็นแตงร้านนะครับ เขาเรียกว่าแตงร้าน ลูกจะยาวๆหน่อยครับนี่ครับพลเรือโทสำเริงจันโส
แตงร้าน ยาวกว่า
ผบ.ทัพเรือภาคที่สองสงขลาครับ พร้อมด้วยคุณภาวินีจันโสครับภริยาก็มาดูแลที่โคกหนองนาแห่งนี้แหละครับ มีกำลังพลมาช่วยกันดูแล นี่ก็เป็นบวบเหลี่ยมครับ บวบเหลี่ยมเนี่ยเก็บมา สองสาม รุ่นแล้วนะครับ นี่เป็นอุโมงค์ผักครับ สวยงามจริงๆ เป็นฝีมือของฐานทัพเรือภาคที่สองสงขลาครับ เป็นการทำเกษตร เอาไว้กิน เอาไว้แจกจ่ายกันในทัพเรือภาคสองนั่นแหละครับ ไอเดียโคกหนองนาเนี่ยตอนนี้กำลังมาเลยครับ มีหลายพื้นที่กำลังทำกันอยู่ครับ นี่ครับทหารทัพเรือภาคที่สองก็มาช่วยกันดูแลครับ
เอาบัว
ทำมาประมาณสักสามเดือนแล้วครับ ก็เริ่มเห็นผลผลิตนะครับ ชัดเจนแล้วครับ นี่เป็นบวบเหลี่ยม สวยเลยครับ นี่สวยเลยครับ เป็นผักปลอดสารพิษทั้งหมดครับ อยู่บนร้าน อยู่บนอุโมงค์ แตกดอก แตกอะไรสวยมากครับ
บวบเหลี่ยม
ที่นี่มีเทคนิคนะครับ ในการทำให้บวบเหลี่ยมเนี่ยลูกตรงนะครับ จะทำยังไง เดี๋ยวไปฟังผบ.ทัพเรือภาคที่สองบอกครับ
ถ่วงถ่วงตรงนี้เพราะอะไร
คือ คือถ่วงเนี่ยเพื่อจะให้มันยืดออกมาให้มันยาวขึ้นนะให้ให้ให้ลูกมันสวย
ให้สวย
อืม
นะครับ
เพราะถ้าเราไม่ยืดนะคะ มันก็จะออกงอๆอย่างนั้นนะคะ
งองเงี้ย
ออก
อืม
อันอันนี้อันนี้อันนี้ปลดได้ปลดได้แล้ว
เป็น ปลดได้แล้วค่ะ อันเนี้ยก็ปลดได้เลยค่ะ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวเพิ่งกดเดี๋ยวแป๊บ
เดี๋ยวเราจะมาพอพอเขาเริ่มตรงเราก็จะปลดออกได้แล้วค่ะ
อืม
ด้วยด้วยลักษณะ
อันนี้อันนี้อันนี้ลูกเนี้ยคือเด็กเด็กมันทำคือมันรัดตรงข้อตรงนี้อ่ะเห็นรอยอยู่ไหมฮะ
ครับเดี๋ยว
เห็นรอยไหมเนี่ยมันรัดตรงนี้แต่ผมบอกให้มันเปลี่ยนไปไปรัดตรงตรงปลายเลยนะมันปลดแล้ว
ค่อยๆอันนี้ เนี่ยค่ะพ่อถือหินให้ดูด้วย
อืมครับผม
จะเป็นเป็นหินหินถ่วงมีน้ำหนักหน่อย นะครับ
อืม แล้วมันพอมันมันมันขนาดไหนถึงมันจะต้องปลดออกครับ
เออไม่ไม่เป็นไรคือเผื่อพอมันยืดตรงแล้วก็เราเราปล่อยได้แล้วครับ
อืมแล้วมันจะตรงตลอดเลยใช่ไหม
ก็ตรงตลอดครับ
นี่ครับเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับที่ทำให้บวบเหลี่ยมเนื้อห้อยตรงครับไม่คดงอ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ นำมาใช้ได้ครับใครที่ปลูกปลูกบวบเหลี่ยมเนี่ยครับก็เอาหินถ่วงครับก็จะได้บวบเหลี่ยมที่ตรงครับไม่คดงอ นี่ก็เป็นโคกหนองนาของทัพเรือภาคที่สองสงขลาครับที่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเอามาให้ได้ดูครับเผื่อใครทำเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับ